วันที่ 3 สิงหาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุมประดับฟ้า โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ณรงค์ชัยสังสา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด และคณะ ร่วมพิธีมอบกายอุปกรณ์ เพื่อช่วยเหลือคนพิการจังหวัดร้อยเอ็ด อาทิ รถเข็นนั่ง รถสามล้อมือโยก และไม้เท้าขาว ภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2568 โดยนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธี วันที่ 3 สิงหาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมประดับเพชร โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น จังหวัดร้อยเอ็ด นายอนุชาสะสมทรัพย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดมหกรรมสถานประกอบการ ด้านอาหารเมืองร้อยเอ็ด กินดีอยู่ดีด้วยมาตรฐาน Sand and Sand Plus เพื่อขับเคลื่อนผ่านกลไกภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมสถานประกอบการ กิจกรรมด้านอาหารมีสุขลักษณะที่ดี มีการให้บริการที่ดี วันที่ 4 สิงหาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ณรงค์ชัยสังสา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด มอบหมายให้นางอุไรพรทิจันทึก ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการสื่อสารองค์กร หัวหน้าศูนย์แพทย์สวนพยอม จัดทีมตรวจเชิงลุก พระภิกษุสงฆ์ บริการตรวจสุขภาพ บริการเอ็กซเรย์ปอด ด้วยรถเอ็กซเรย์พระราชทาน คัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดี หากพบความผิดปกติ จะส่งต่อเพื่อรับบริการวินิจฉัยเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดต่อไป วันที่ 5 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสายเกตชั้น 7 ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ณรงค์ชัยสังสา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดประชุมวิชาการเภสัชกรรมประจำปี 2568 เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพเภสัชกรรมอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่มีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัย วันที่ 6 สิงหาคม 2568 เวลา 13:30 น.ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ณรงค์ชัยสังสา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด คุณบุษบาวงศ์พิมล รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล คุณวินิตโสภาพล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมส่งมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อส่งต่อความห่วงใยของประชาชน ให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ณรงค์ชัยสังสา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการ เครือข่ายการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเขตสุขภาพที่ 7 โดยศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่า ประธานสาขาโรคหลอดเลือดสมอง เขตสุขภาพที่ 7 กล่าวรายงาน เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านการรักษาผู้ป่วยร่วมกัน อันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพ การดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ให้ได้รับการดูแลอย่างรวดเร็ว มีคุณภาพ ลดอัตราการเสียชีวิต และลดความพิการ วันที่ 12 สิงหาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา ณ อาคารหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด คุณพันนีแสงอิน หัวหน้ากลุ่มการพยาบาลผู้ป่วยหนักคนที่ 1 นำคณะบุคลากรโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาและวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2568 ต่อมาเวลา 17 นาฬิกา ณ อาคารหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด นางวราพร ขอชากุล หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป นำคณะบุคลากรร่วมพิธี วางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง วันที่ 14 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมสายเกตฮอลล์ นายไพโรจน์จิตจักร ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีอบรม พัฒนาศักยภาพเครือข่ายในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรงในชุมชน โดยนายแพทย์ธงชัยเสรีรัตน์ รองผู้อำนวยการด้านทุติยภูมิและตติยภูมิคนที่ 2 กล่าวรายงาน เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้พัฒนาทักษะการดูแลผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดที่มีพฤติกรรมรุนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ 17-20 สิงหาคม 2568 ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ณรงค์ชัยสังซา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พร้อมคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด รับการตรวจประเมิน เพื่อต่ออายุการรับรองคุณภาพ คณะกรรมการจริยธรรม การวิจัยในมนุษย์ครั้งที่ 1 วันที่ 20 สิงหาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ณรงค์ชัยสังซา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด และคณะร่วมต้อนรับศาสตราจารย์ชัยรัตน์ เพิ่มพิกุล ประธานราชวิไลอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย ประธานเปิดการประชุมวิชาการสัญจรครั้งที่ 39 เพื่อเผยแพร่ความรู้อายุรศาสตร์ สู่อายุรแพทย์ และแพทย์เฉพาะทางในส่วนภูมิภาค ให้ได้รับความรู้ที่ทันสมัย รวมถึงความก้าวหน้าทางด้านอายุรศาสตร์นำไปประยุกต์ใช้ในการรักษาผู้ป่วยต่อไป วันที่ 21 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ณรงค์ชัยสังซา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พร้อมด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ และสมาชิกพอสว โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดร้อยเอ็ด และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 10 ประจำปี 2568 ณ โรงเรียนบ้านบึงโดน รัฐราชอนุสรณ์ บ้านบึงโดน ตำบลแสนชาติ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด